สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพท ณปภาย้อนความหลังพูดถึงรักครั้งเก่าเบนซ์ เรซซิ่งเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่โสดสวยแซ่บอย่างแพท ณปภาตันตระกูล โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นความน่ารักของแม่แพทและน้องเรซซิ่งอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมและแม่แพทก็เพิ่งจบรักกับตำรวจหนุ่มรุ่นน้องไปหมาดๆหลังเปิดตัวกันได้ 3 เดือน ตอนนี้ก็กลับมาโสดแต่ว่ามีคนคุยคนใหม่แล้ว เรื่องราวความรักของแม่แพทหลายคนคงเห็นว่าแม่แพท move on ไวมีคนคุยเรื่อยๆล่าสุดแม่แพทก็ได้พูดถึงความรักของตนเองผ่านรายการคุยแซบโชว์ที่ถูกถามว่าทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเพราะงานเราดีไปหรือเปล่าเรื่องนี้แม่แพทก็ได้พูดถึงรักครั้งเก่าด้วยว่ายังไม่ถึงเวลามั้งคะความรักที่เกิดขึ้นกับแพททุกครั้งแพทพยายามให้มันดีมากๆทุกครั้งนะคะแต่มันก็ไม่ได้ไปในทิศทางที่มันจะเป็นอย่างพ่อของลูกวันที่เราตัดสินใจมีลูกเพราะเรารักเขามากๆแล้วเราก็มองแล้วว่าคนนี้แหละที่จะเป็นพ่อของลูกฉันคือการมีเรสมันไม่ได้เกิดจากข้อผิดพลาดแบบนั้นแต่แพทตั้งใจจะท้องแพทถึงหยุดยาคุมเพื่อที่ตั้งใจจะท้องกับเขาแต่ว่าน้องเขามาเร็วเกินกว่ากำหนดเรากำหนดว่าเราอาจจะแต่งกันก่อนแต่น้องมาเร็วแต่มันก็มีเหตุให้เราไม่ได้ไปต่อด้วยกันสุดท้ายเราก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องเราก็มานั่งคุยกันว่าเรากลับไปจุดที่เราเป็นเพื่อนกันแพทก็พยายามไม่ใช่ว่าแพทไม่พยายามกว่าจะเริ่มต้นใหม่จากคุณพ่อของน้องแพทก็ไม่ได้ 8G เหมือนตอนนี้นะแพทใช้เวลา3 ปีกับการที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่ได้สักครั้งจน3 ปีแล้วเราคิดแล้วว่ามันคงไม่กลับมาเหมือนเดิมแล้วแพทก็เริ่มต้นใหม่หลังจาก3 ปีเราก็พยายามกับเขาเยอะมากแต่ความรู้สึกของเรามันดรอปลงเราก็ลองทุกอย่างลองห่างกัน1 วัน 2 วันปรากฏห่างกันเป็นอาทิตย์ยังไม่รู้สึกอะไรเลยเราเลยคิดว่าความรู้สึกเราดรอปลงงั้นเราไม่ยื้อเขาไว้แพทก็พูดกับเขาตรงๆว่าความรู้สึกฉันไม่เหมือนเดิมแยกย้ายเหอะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ